อุ้ยเลิศอะดูไข่ดิแก ไข่แบบเยิ้มมาก กรอบมากคนเนื้อเด้งมากอะมันแบบดึงดึงดึงอย่างนี้เลยอะ <laughs> อธิษฐานตั้งเหรียญกันนะทุกคน ดูดีว่าเราจะตั้งอยู่ไหม เฮ้ยมันอยู่ที่ทิศทางด้วยนะเนี่ย วิวด้านหลังสวยมากๆเลยน้องเซลฟี่นิดนึง มาครบแล้วเนาะของหวานของเรา เดี๋ยวเราชิมเค้กด้วยดีกว่า นุ่ม สวัสดีค่ะ มาพบช่อง YouTube Channel ของ Madam Suzy นะคะ วันนี้นะคะมาดามจะพามาเที่ยวพัทยา One day trip นะคะ ก่อนจะตามไปดูเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Madam Suzy เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าวันนี้มาดามจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ตลาดลานโพนาเกลือตลาดเนี้ยชอบมามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีอาหารทะเลซึ่งสดประเด็นก็คือถูกมากๆเลยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะทุกคน ของที่เราซื้อมาก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกเนาะสองอย่างเดี๋ยวเราจะไปจ้างเขาย่างตรงนู้นกันถอดหน้ากากก่อนร้อนมากคือจะบอกว่าโควิดนี่จะไม่ได้ตายเพราะโควิดนะคะตายเพราะหน้ากากหายใจไม่ออกบอกเลยค่ะ เราต่อคิวย่าง ระหว่างที่รอของย่างปลาหมึกกับกุ้งย่างเนาะเรามากินปูไข่ดองรอแล้วก็นี่ น้ำมะพร้าวนั่งจิบคนเดียวตามภาษาคนโสดอะไรอย่างงี้นะเป็นโสดมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละจะไปไหนที่ไหนเวลาไหนก็ได้นั่งกินข้าวคนเดียวก็ได้ถามว่า happy ไหม <laughs> ก็ happy อะนะแบบว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยดูหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวก็มีความสุขดีอะ อุ้ยเลิศอะดูไข่ดิแก ไข่แบบเยิ้มมากอุ้ยน้ำหยดช้อนไม่มีอาวุธของเราก็คือ มาดามสกปรกฉันไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย มันจะจบจริงๆนะเนี่ย สกปรกมากเลย <laughs> จะมีน้ำให้ฉันล้างมือไหมเนี่ยหยอดลงไป ก็ซดไข่แบบฟินๆ อือหือได้ยินเสียงดูดปะ มันฟินมากเลยทุกคน อือหือ พอละเดี๋ยวรอกุ้งกับปลาหมึกมา เดี๋ยวมากินพร้อมกันอีกทีมาแล้วค่ะพระเอกนางเอกของเรานะคะน้องกุ้งแล้วก็น้องปลาหมึกปลาหมึกของเราเนี่ยซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทแล้วก็น้องกุ้งเนี่ยสามร้อยยี่สิบน้องกุ้งคือประเด็นก็คือกุ้งเนี่ยตัวเป็นๆเลยนะแล้วก็ตัวใหญ่มากถูกมากมาทีนึงแบบกินแบบอิ่มนะคะเดี๋ยวเรามาชิมความสดของน้องกันเราอะชอบกินตรงหัวมัน <laughs> จิ้มหัวมันก่อนน้ำจิ้มที่ได้มาจากร้านปู กรอบมากคนเนื้อเด้งมากอะมันแบบดึงดึงดึงอย่างนี้เลยอะ <laughs> น้องกุ้ง เวลาเรากินกุ้งแม่น้ำมาทุกคนเราจะชอบกินหัวไข่มันชอบมากเลยตรงมันมันนี่เลยมันเยิ้มๆนี่เลย อือหือ ฟินมากอ่ะ ดูดหัวมันด้วย เนื้อก็สดด้วยหวานมากเลยอ่ะ เนื้อเด้งมากอ่ะ ดูความเด้งของเขา อือหือฟิน เฮ้ยเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปหาแวะไหนดีนะเดี๋ยวคิดโปรเจกต์ก่อนคิดโปรเจกต์ก่อนเดี๋ยวตามมาดูนะ
Few moments later.
ก็เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไปไหว้พระเขาพระใหญ่ก่อน แล้วก็จากนั้นจะพาไปจุดชมวิวพัทยา เสร็จแล้วก็จะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบเขาบอกว่าวิวเนี่ยสวยมาก เรียกว่าร้าน The Sky Gallery นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจบกันที่ร้านนะตามไปดูกันเลยค่ะ ไป มาถึงแล้วนะคะ เขาพระใหญ่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานตั้งเหรียญกันนะทุกคน ดูดีว่าเราจะตั้งอยู่ไหม ต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากๆถึงจะตั้งขึ้น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใจเย็นมากพอไหมแต่มันอยู่ที่ทิศทางด้วยนะเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นแนวตรงอะ นี่ไง คือจะบอกว่ามันอยู่ที่การหามุม <laughs> ในการวางในการล็อกเหรียญตั้งจิตให้แน่วแน่มือใจสงบ แล้วเราก็หารูให้มันตรง แล้วก็วางแค่นั้นเอง ไม่ได้ตั้งยาก อันนี้คือตั้งอยู่ด้วยนะคะทุกคน เราไปดูวิวพัทยากันต่อนะคะ สวยวันนี้อากาศโปร่งฝนไม่ตก วิวด้านหลังสวยมากๆเลย แต่มันติดตรงตึก มีตึกตรงนี้บัง มันก็จะไม่เห็นวิวแบบว่าทางทะเลทางด้านฝั่งนู้นเนาะ แต่โดยรวมแล้วก็สวย ชอบ น้องเซลฟี่นิดนึง หาดพัทยานี่แบบว่าสะอาดขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่เดอะสกายแกลเลอรี่นะไปค่ะ มาครบแล้วเนาะของหวานของเรา แล้วก็ตัวช่วย <laughs> ขาดไม่ได้ กลัวอ้วนไง ก็เลยต้องแบบว่า มีอะไรช่วยดักจับไขมันนิดนึง ดักจับแป้งและน้ำตาลในอาหาร ลดบวม ลดเซลลูไลท์อะไรอย่างนี้ เห็นไหม บอกเลยว่าเป็นชะนีที่แบบว่ากินเก่ง กินเยอะมากๆ กินเยอะแต่ไม่อ้วนนะจ๊ะ กินเยอะแต่ยังหุ่นดีอยู่นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมของเรากัน สิ่งนี้สิ่งแรกชิมก่อนนะว่าอร่อยไหมแต่หน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ <laughs> อืม แบบว่าสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆฟินๆอร่อยอยู่ค่ะตัวนี้อร่อยมากเลย ตัวต่อไป อืม อันนี้จะแบบว่ากลมกล่อมหอมคาราเมล มากๆเดี๋ยวเราชิมเค้กด้วยดีกว่า อันนี้เรียกว่าทีรามิสุนะทุกคน หอมกาแฟเข้มๆละมุน นุ่ม โดยรวมแล้วก็ผ่านเหมือนกันนะคะสามสิ่งนี้ผ่านจ้ะกลับไปที่ตัว mango กันมันจะชิมให้พวกเธอดูทุกอันเลย
ไม่ต้องแรงเยอะ
นี่ก็เปรี้ยวๆมะม่วงอะนะ มันเป็นม็อกเทลอะเออ กินดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศวิวรอบๆด้วยนะคะคือร้านเนี้ยวิวค่อนข้างสวยเรียกได้ว่าแบบว่าวิวร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะใครที่แบบมาพัทยานี่เขาบอกว่าจะต้องพลาดไม่ได้ที่จะมาเช็คอินที่นี่นะคะเหมือนกับเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่า หลายคนมาเช็คอินเนาะแล้วก็จะได้รูปบรรยากาศที่แบบว่าสวยมากๆเลยเนาะ สำหรับคนที่ดูแล้วชอบนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ติดตาม Madam Suzy ด้วยนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะจ๊ะเจอกันค่ะ